ทุกท่านนี่เราอยู่ที่ไหนรู้ไหม The Blue Tea Room ทุกคนดูนี้ก่อนดูนี้ก่อนทุกคนบรรยากาศด้านหน้าหาจะอวด อวดคาเฟ่รสมากดูสิบรรยากาศไปสนามบินหาดใหญ่ตรงไปตรงนี้ทุกคนเลี้ยวซ้ายไปนะฮะไม่ไกลมากทุกคนจะผ่านโรงแรม Natchna นะฮะ Natchna Hill บูเออเห็นไหมเรียกยากอีกแล้ว Natchna Hill Boutique Hotel ก็จะเดินมาตรงนี้ได้ไม่ไกลก็จะเจอ Tea Blue Room Blue Tea Room เนี่ยทุกคนจ๋านะฮะ เรามาดูอะไรรู้ไหมจะพามาดูบิงซูของที่นี่เขาปังมากนอกเหนือจากเมนูอาหารคาวที่แบบ สุดๆนะฮะ นี่ฮะทุกคน เนี่ยหน้าตา ในเมนูเป็นแบบนี้ถอดออกมาดูสิตรงปกมากๆตรงปกมากแต่ถ้าเป็นเมนูที่เป็นเป็ดตุ๋นไก่ตุ๋นเนื้อตุ๋นนะฮะจะอยู่ในเมนูนี้ทุกคนจะต้องบอกให้โลกรู้ว่าให้มาฮะ นะฮะ นี่จะเป็นแบบฮาลาลด้วยนะฮะทุกคน นี่ฮะ สุดๆเลยค่ะเมนูเขาหน้าตาดีแล้วก็อร่อยมาก ดูสิเข้มข้นมากชาเขียวอร่อยนี่ชาเขียวอยู่นี่นะแต่ที่ชาไทยไปแล้วไงก็เลยบิงซูขอเป็นชาเขียวทุกคน นั่นคืออะไรฮะหมดไปแล้วหนึ่งจานอร่อยมากเรียบคาบเลยค่ะขนาดมดยังจะกินเลยทุกคนเห็นไหมมดแดงเข้ามาด้วยอยากจะอร่อยและอร่อยกับเขาด้วยเห็นไหมฮะ นี่ค่ะ สุดยอด อร่อยมากกระเทียมแล้วก็พริกน้ำส้มเขาแบบคุณภาพนะฮะเนื้อนี่แบบนุ่มละมุนสุดๆเข้มข้นอร่อยเหาะทุกคน อืมทุกคนดูสิน่าทานมากเลย อืมชาเขียวอร่อย ทุกคนเดี๋ยวเราใส่นี้นะทุกคน ทุกคนนี่เราจะดูบรรยากาศนะฮะ นี่ ห้องซ้ายมือก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะทุกคน ข้างในจะเป็นห้องแอร์อยู่ด้านนอกตรงนี้นะครับทุกคนนี่ฮะ ถ่ายบรรยากาศสดๆอีกทีหนึ่งนะฮะตรงนี้ไปสนามบินหาดใหญ่แล้วก็จะผ่านโรงแรมจำง่ายๆ Natchna นะฮะ Natchna Hill Boutique Hotel แต่ถ้าเลี้ยวขวาตรงนี้เลยออกไปจาก Blue Tea Room เนี่ยก็จะไปหาดใหญ่นะฮะ หาดใหญ่หรือจะไปเส้นนี้ไปหาดใหญ่ก็ได้นี่มันมีทางบรรจบกันออกไปนะฮะทุกคน ข้างในเย็นฉ่ำๆเนาะ นี่ฮะ นี่ฮะทุกคนให้เห็นบรรยากาศเย็นฉ่ำๆนะฮะ ด้านนอกมีความเป็นน้ำตกนะครับทุกคนนี่เปิดได้ นี่เปิดให้เป็น open air ได้เปิดพัดลมได้แต่ด้านในแอร์ฉ่ำๆจะอยู่ด้านอีกเข้าไปข้างในได้เลยทุกคน นะฮะนี่ฮะฝั่งนี้ก็มีนะจ๊ะ ฝั่งนี้นั่งตรงนี้ก็ได้ แบบทำเลทองมากๆเลยทุกคนครับ ดูสิ ทุกคนมาดูเมนูกันอย่างละเอียดดีไหมนี่ข้าวลิ้นวัวนี่ก็เป็นที่ popular นะฮะพริกน้ำส้มกระเทียมครกฮะทุกคนขาหมูเนื้อสามชั้นนะฮะเป็นเนื้อวัวนะขาวัวนะฮะไม่ใช่ขาหมูนะฮะดูให้ดีนะฮะเพราะร้านนี้เป็นฮาลาลฮะทุกคน นะฮะเนื้อน่องลายนะฮะ นี่คือรวมเนื้อจ้ะ ผสมกันเลยทุกคนจะเป็นนิจานพิเศษนะฮะเป็นจานๆมาแล้วก็ข้าวแยกต่างหากนะฮะแต่นี่เป็นข้าวราดไปเลยนะฮะ เป็นพรีเมียมมากๆนะฮะวัตถุดิบที่นี่เนื้อชั้นดี เนื้อเป็ดก็มีไก่ก็มีทุกคนเป็ดตุ๋น เนื้อสะโพกเนื้อล้วนนี่ฮะ เป็ดตุ๋นกับข้าว breast duck นะฮะทุกคน เนื้อนุ่มถึงเครื่องเทศนะฮะทุกคนเลิศมาก ทุกคนชอบบิงซูแบบไหนชาเขียวเลิศมาก ชาเขียวชาไทยก็มีฮะ นะฮะนี่เลือกได้เลยช็อกโกแลตนะฮะบิงซูทุกคนแล้วก็ท็อปปิ้งสารพัดไม่ว่าจะเป็นผลไม้รวมช็อกโกแลต coconut ลิ้นจี่ส้ม ถ้าเป็นไอติมนี่ทุกคนไอศครีมไอศครีมหลากรสเลยทุกคนบราวนี่ก็มี choc chip ช็อกโกแลตแพนเค้กก็มีฮะทุกคน แต่เราชอบอันนี้เหมือนกันเนาะ คัพเค้กจะสวยมากนี่ฮะเป็นแบบนางเงือกสมิลา Mermaid Special Cupcake ทุกคนโอ้ยหางสวยใช่ นะฮะมีท็อปปิ้งด้วยนะฮะไอติมก็จะมีผลไม้เยลลี่มัชเมลโล่ นะฮะ นั่งสบายมากทุกคน นะฮะบรรยากาศโรแมนติกมาก หาไม่ยากนะทุกคนจ๋า นี่ค่ะ ผลไม้ปั่นก็มีกาแฟกาแฟชาเป็นแนว smoothie shake อันนี้เป็นแนวแบบ มิลค์เชคก็มีครับทุกคน นะฮะอันนี้เป็นลาอิลาเวียเดเต้เหรอฮะเป็นชาอิตาลีฝรั่งเศสมีหมดเลยชาญี่ปุ่นก็มีนะจ๊ะหวี เลิศเนาะ ชอบร้านนี้มากเลยทุกคนจ๋า เดินมาจากโรงแรมก็ไม่ไกลไงฮะนะฮะเนี่ยฮะสะดวกสบาย นั่งด้านนอกติดถนนนะฮะมีเสียงลมเสียงรถเบาๆสามารถเรียกกดกริ่งพนักงานได้แล้วก็จะมาในทันใดฮะทุกคนจ๋าจะเอาอะไรเพิ่มน้ำแข็งเปล่าหรือจะเอาบิงซูเพิ่มอะไรก็กดออดเรียกน้องๆได้เลยบริการดีมาก ทุกคนนี่ฮะจะกดกริ่งเรียกน้องได้เนาะจริงๆหาดใหญ่เขามีคำขวัญเหมือนกันแล้วเราลืมบอกไปหาดใหญ่เป็นหนึ่งในอำเภอใหญ่เลยนะฮะคำขวัญหาดใหญ่ก็คือเขาบอกว่าชุมทางปักใต้หลากหลายเศรษฐกิจชีวิตอุดม แล้วไงต่อรื่นรมธรรมชาติชายหาดแหลมโพทุกคน ส้มโอสีชมพู คู่ครองอู่ตะเภาอู่ตะเภาก็ไปจากตรงนี้เลยทุกคนขับรถไปเลี้ยวขวาจากเนี่ยฮะ จากบลูเนี่ยฮะไปเลี้ยวขวาไปหาดใหญ่ในก็จะมีคลองอู่ตะเภาตรงหาดใหญ่ในก็ยาวรันยาวไปตรงข้างอำเภอหาดใหญ่เลยทุกคนคู่คลองอู่ตะเภาขุนเขาโตนงาช้างปิดท้ายนะฮะน้ำตกโตนงาช้างสวยมากต้องไปนะฮะทุกคนก็ไม่ไกลจากบลูเนี่ยฮะบลูทีรูมเนี่ยฮะทุกคนประมาณยี่สิบกว่ากิโลเอง นี่ฮะทุกคนอาหารอร่อยมากเลยนี่ฮะน้องๆน่ารัก take care ดูแลมากเลยนี่ฮะซาลาเปาสีสันมากทุกคนจ๋า นะฮะ อืมน่าทานมากเลยซาลาเปาไส้อะไรบ้างลูก
จะมีไส้ถั่วทองค่ะฟักทองชาไทยมันม่วง
อ่านี่ฮะ
แล้วก็ถั่วดำกิน
โอ้ยสีสันนะเดี๋ยวเราจะไปอ่าไปยั่วเยอะ รับประทานกันที่โรงแรมตรงนี้หนูเคยได้ยินโรงแรมนี้ไหมโรงแรมชนะเอ่อนัชนาทำไมเรียกยากจังเลย
นัชนา
Natchna Hill โรงแรมหรูมากทุกคนสระว่ายน้ำลดมากห้องแบบเป็นห้องห้องห้องสวยมากแล้วก็เพราะโรงแรมเนี่ยต้องพูดถึงเพราะอะไรทำให้พี่มาเจอรีสอร์ทตรงนั้นมาเจอคาเฟ่ที่ดีที่สุดเลยพี่เชื่อมั่นใจว่า Blue Tea Room เนี่ยจะอยู่ในใจของชาวโลกที่ต้องมาฮะเพราะว่าแบบอยู่ไม่ไกลอะไรที่ดีๆช่องนี้ถึงจะไปมาแล้วก็เอามาฝากทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับแล้วจากทุกคนจะจะ take out จากที่นี่ไปนะฮะ take away ไปแล้วก็เดินกลับไปชมวิวตรงนี้ไปไปตรงนู้นกี่กิโลอ่ะรู้ไปสนามบินตกลงเขาบอกว่าสี่กิโลหรือสามกิโลกันแน่สนามบินจากตรงนี้หนูคาด
ใช่ค่ะประมาณไม่ไกล
ประมาณนั้นเนาะโอ้โอเคไปเดี๋ยวเราไปทุกคนนี่ฮะ นี่ นี่ฮะทุกคน เลิศมากบรรยากาศดีมากทุกคนดูม้าสิ ม้าสามตัวอยู่ตรงนี้เป็นหมู่บ้านนะฮะ Premium House ทุกคน แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นเซเว่น นี่ค่ะทุกคนม้าสามตัวนะครับถ้าเกิดใครมาถึงก็จะเจอ Blue Tea Room ทุกคนเออใช่ อ๋อต้นไม้ประจำจังหวัดสงขลาก็คือสะเดาเทียมถ้าเป็นปลาก็คือปลาขี้ตังก็คือปลาเสือดาวปลาตะกรับอ่ะทุกคนที่เขามาแกงเหลืองกันนะแต่ถ้าหาดใหญ่เนี่ยเขาจะแยกออกมาไหมว่าเป็นสัตว์อะไรเขาก็ต้องจังหวัดเดียวกันอยู่แล้วถูกไหมฮะทุกคน อืม หาดใหญ่ก็ถ้าใกล้ๆเนี่ยทุกคนต้องไปเที่ยววัดด้วยใช่ไหมฮะวัดมหัตตมังคลารามวัดหาดใหญ่ในไงพระนอนสวยมากทุกคนอยากให้ทุกคนไปนะคะเป็นที่สักการะของชาวไทยมุสลิมฮะแต่มุสลิมเขาก็จะไปเน้นมัสยิดกลางสงขลาทุกคนซึ่งสวยมากทุกคนอุ้ยแดดร้อนว่ะทุกคนรีบกลับไปนอน โอ้ชมบรรยากาศนะฮะโรงแรมสวยๆที่ Natchna ฮะทุกคน Natchna Hill นะครับ Boutique Hotel ทุกคน นี่หากใครขับรถมาก็สบายๆแต่ถ้านั่งรถสองแถวมาเห็นฝั่งนู้นไหมฮะสองแถวสีน้ำเงินสีฟ้าจะบิน จะ ขับว่อนทั้งวันหารับส่งผู้โดยสารสิบบาทยี่สิบบาทคุ้มมากสะดวกมากทุกคน นี่จ้าทุกคนถึงแล้ว นะฮะกลับจากคาเฟ่อันดับหนึ่งก็มาที่โรงแรมอันดับหนึ่งหรูหรานะฮะมีความเป็นส่วนตัวแต่ที่นี่ก็มีความเป็นร้านอาหารด้วยนะฮะจะเป็นร้านอาหารยิ่งใหญ่อลังการนะฮะอิสดูอิสดูอิสอิสดูเนี่ยแล้วก็มีสระว่ายน้ำนะฮะเห็นไหมฮะเดินจากโรงแรมไปคาเฟ่ยิ่งใหญ่อลังการก็ไม่ไกลนะฮะแต่ถ้าเกิดใครจะนั่ง บนร้านอาหารชิลๆทั้งวันชมสระว่ายน้ำออกกำลังกายที่นี่เลยหาตอบโจทย์มากๆเลยทุกคนเห็นไหมฮะหาดใหญ่สมบูรณ์ครบอย่างครันจริงๆนี่หาดูบรรยากาศสิทุกคน ห้องน่ารักมาก ดูสระว่ายน้ำสิทุกคน สระว่ายน้ำลอยฟ้า นี่ฮะ แต่ละห้องแต่ละห้องทุกคนดูสิมีความเป็นส่วนตัวน่านอนน่าอยู่มากทุกคนมี ต้นไม้หนูไปถึงสุดข้างในเลยนะฮะอากาศดีมากห้องนอนหรูหรามาก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ นี่ฮะ นี่คือที่หนึ่งเลยนะฮะ โรงแรมหรูที่หนึ่งเลิศที่สุดนะฮะ นึกถึงสนามบินหาดใหญ่แถวนี้นะฮะทุกคนต้องมาพักมาเยือนฮะ นี่ฮะทุกคนเลิศมาก โอเคเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ